สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับมิ้นเช่นเดิมนะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เช่นเดิม วันนี้นะคะใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถแคมรี่นะคะ เอาไว้ใช้งานนะคะ วันนี้มีสีขาวมาแนะนำนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะคะ เป็นเครื่องยนต์น้ำมัน ใครที่อยากได้นะคะ วันนี้นะคะ มีเข้ามาให้เลือกแล้วนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าได้เป็นโฉมนะคะ ปี 20 นั่นเองนะคะ สีขาว นี่คือรถที่เพิ่งเข้ามาอัปเดตให้ลูกค้าได้ดูนะคะ ราคาที่ 759,000 บาทเท่านั้นเอง สนใจคันนี้นะคะ ลูกค้าติดต่อได้เลยที่เบอร์ 082 469 2496 ได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้านะคะจะเดินทางเข้ามาดูที่เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์หรือมาทดลองขับได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ทะเบียนนี้นะคะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ 759,000 บาทเท่านั้นเอง สนใจคันนี้นะคะ โทรสายด่วนได้เลยนะคะ ลูกค้า ใครอยากได้อยากเป็นเจ้าของนะคะ เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ และที่สำคัญลูกค้า คันนี้นะคะ ดอกเบี้ยถูกมากนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% นะคะ ใครอยากได้ทักเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นโฉมที่ลูกค้านะคะ หลาย ๆ ท่านนะคะ สนใจและอยากได้นะคะ คันนี้ 759,000 บาท เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ไฟหน้า Full LED มาให้ครบเซตนะคะ คันนี้ล้อแม็กเดิมแท้แน่นอนนะคะ ลูกค้านี่ก็คือรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะยางได้เป็นยางปีใหม่นะคะยางได้เป็นยางปีใหม่แน่นอน และลูกค้าสังเกตนะคะ รายละเอียดเส้นสายตัวรถนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยชนหรือว่ารอยลักยิ้มแต่อย่างใดนะคะ นี่คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามา และสวยมากสภาพพร้อมขาย คันนี้นะคะมีการตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถให้อีก 274 รายการนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่มั่นใจในรถมือสองนะคะแต่ว่าเพชรยนต์นะคะเรามี warranty ตัวรถให้ถึง 30 วัน และยังมีใบ cer การันตีนะคะ จากหน่วยงานข้างนอกเข้ามาตรวจโครงสร้างของตัวรถให้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะได้เป็นกุญแจ keyless นะคะ มาพร้อมกับกุญแจสำรองนะคะลูกค้าคันนี้สวยมากนะคะเดี๋ยวมิ้นพาดูกระจกปรับไฟฟ้ามาพร้อมสัญญาณเตือนด้านข้างนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะและที่สำคัญนี่ไฟเตือนด้านข้าง ไฟแสงสว่างด้านข้างนะคะ มีมาให้ครบนะคะนี่ด้านข้างนะคะของตัวรถนะคะ ฝั่งประตูด้านซ้ายนะคะ ฝั่งผู้โดยสารนะคะ ตรงนี้เป็นหุ้มด้วยหนังฉลุด้วยเดินด้ายตะเข็บด้วยสีเทานั่นเองนะคะ ใครที่เป็นสาวกของทาง Camry นะคะ คันนี้ไม่ควรพลาดนี่ ไฟ ambient light ด้านหน้ามีมาให้พวงมาลัย multifunction หน้าจอกล้องถอยหลังมีมาให้ครบเลยนะคะ อยากได้คันนี้ทักเข้ามาได้เลยนะคะลูกค้า 0824692496 ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้นะคะ และที่สำคัญได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บด้วยสีเทาหรือว่าสี น้ำตาลนั่นเองนะคะ แล้วก็เครื่องหมายมอกนะคะ โครงสร้างแผ่นเพจของตัวรถนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะ สนใจนะคะ อยากได้คันนี้นะคะ ลูกค้าทักเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ลูกค้าดูสวยมากนะคะคันนี้นะคะ ใครอยากได้อยากเป็นเจ้าของนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะ หรือว่า ลูกค้านะคะอยาก เข้ามาทดลองขับเพิ่มเติมได้นี่ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะมีม่านนะคะบังแสงบังแดดให้นะคะ ด้านข้างนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็มีที่ล็อกเด็กมาให้นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นในส่วนของ หุ้มด้วย หนังเช่นเดียวกันแอร์หลังมีมาให้ที่พักแขนด้านหลังมีมาให้ครบเซตนะคะคันนี้สนใจนะคะรายได้ ขอรายได้คันนี้นะคะ2เท่าของค่างวดนะคะรายได้ประมาณ 25,000 บาท จัดไฟแนนซ์คนเดียวได้เลยนะคะคันนี้เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะมีมาให้ครบ 4 จุดนะคะไฟด้านหลังเป็น LED สวยๆแบบนี้ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0G นะคะเครื่องยนต์เบนซินสนใจอยากได้นะคะห้ามช้านะคะลูกค้าเดี๋ยวพาไปดูด้านในนะคะของตัวรถนะคะว่ารายละเอียดตัวรถภายในนะคะจะสวยแค่ไหนสำหรับเจ้าตัว Camry คันนี้นะ นี่คือรถที่เพิ่งเข้ามานะคะลูกค้าอัปเดตให้ลูกค้าได้เห็นได้ดูก่อนนะคะแล้วก็ภายในนะคะสวยมากนะคะเป็นระบบ Push Start นะคะเดี๋ยว สตาร์ทให้ลูกค้า ลองดูนะคะว่าคันนี้นะคะเลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เลขไมล์นะคะตอนนี้อยู่ สักครู่นะคะลูกค้านี่หน้าจอกำลังขึ้น 112,000 โลเท่านั้นเองนะคะแล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะระบบทุกอย่างนะคะควบคุมที่พวงมาลัยได้เลยนะคะแล้วก็กล้องถอยหลังนะคะมีมาให้นะคะลูกค้านี่ชัดเจนมากพร้อมกับสัญญาณเตือนนี่นะคะสามารถเลือกโหมดได้เลยนะคะว่าจะใช้มุมไหนนะคะของตัวกล้องนะคะแล้วก็ Air Auto นะคะสามารถปรับโหมดได้นะคะนี่นะคะ สามารถปรับโหมดแอร์ได้ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ แรงลมของพัดลมนั่นเองนะคะไฟ Ambient Light ด้านหน้าแล้วก็คอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำนะคะแล้วก็ตัดด้วยลายไม้สีน้ำตาลนั่นเองนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้มาให้แบบนี้นะคะที่วางแก้วน้ำนะคะ2จุดด้านหน้ามาพร้อมกับ auto brake hold แล้วก็เบรกมือออโต้ด้วยนะคะเกียร์เป็นแบบมีถุงผ้าคลุมแบบนี้นะคะลูกค้าสนใจนะคะห้ามช้าสำหรับคันนี้นะคะหรือว่าอยาก ดูรายละเอียดเงื่อนไขการจองนะคะเพิ่มเติมสามารถแอดบ้านเขียวได้เลยนะคะที่เบอร์ 0824692496 ได้เลยนะคะหรือจะสายตรงได้เลยนะคะตามเบอร์ที่มินให้ไว้เมื่อสักครู่นะสามารถเดินทางเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะตัวนี้นะคะมีระบบ ป้องกันนะคะป้องกันการลื่นไถลป้องกันการ ชนหรือว่าระบบ Push Start อ่ะ i stop มาให้นะคะคันนี้อ่ะสนใจนะคะลูกค้ารีบเลยนะคะสำหรับ Camry นะคะ สีขาวคันนี้นะคะ จอดให้บริการอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ โทรได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0824692496 ได้เลยนะคะ ค่ะ ครบถ้วนนะคะสำหรับ Camry คันนี้นะคะ แจ้งอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะคะ เครื่องยนต์ 2.0G สีขาวนะคะ ปี 2019.20 นะคะใครสนใจคันนี้ 759,000 บาท ติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0824692496 ได้เลยค่ะ